สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมจันแบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะโดยเราจะมีการแชร์แผนหรือไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับตัวทองคำตัว บี ที ซี เนาะให้ในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนกลุ่มของกลุ่มนักเรียนเนาะเราจะมีกลุ่มนักเรียนตอนนี้คือรุ่น สิบสองเนี่ยผมปิดไปแล้วเรียบร้อยในกลุ่มนักเรียนเราจะมีไลฟ์ให้ก็คือในไลฟ์ของตัวช่วงเย็นเนาะจะมีไลฟ์ตัวทองคำแผนในช่วงเย็นแล้วก็ตัว ที เอฟ เอ็กซ์ แล้วหุ้นวันละห้าตัวเนาะแต่สำหรับคนที่คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตได้โดยเราจะมีแผนของตัวทองคำให้ทั้งรอบกลางวันแล้วก็รอบเย็นเนาะโดยรอบเย็นก็คือมาจากแผนที่เราไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนเนาะผมจะส่งเป็นคลิปวิดีโอเข้ามาให้ในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนแผน บี ที ซี อาจารย์พีทที่จะอัปเดตให้ในแต่ละวันให้แล้วเนาะก็ทั้งหมดจะเป็น เหมือนเป็น คลิปเป็นคลิปเป็นแผนในการวางแผนการเทรดอธิบายแผนในการวางแผนการเทรดประจำวันให้เนาะไม่ไม่แล้วก็ในในในกลุ่มไลน์ก็จะมีการ พูดคุยกันแล้วก็มีการส่งสัญญาณให้สังเกตเนาะว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเราจะเล่นฝั่งไหนแล้วก็ฝั่งไหนในเล่นเล่นฝั่งไหนที่ได้เปรียบในช่วงในช่วงนั้นๆเนาะก็ใครสนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มได้ก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาเนาะจากมีจากลิงก์เข้ามาเนี่ยจะมี ตรงนี้เนาะจะมีลิงก์ลิงก์ตรงนี้ให้อ่าลิงก์ตรงนี้ให้กดคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาได้เลยแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตามนี้เลยเนาะใครที่ได้เลขอ่าส่วนใครที่ได้เลขพอร์ตมาแล้วเนาะก็อ่ารบกวนทักไลน์ผมหน่อยเนาะก็คือ B ทักไลน์ผมเข้ามาเนาะ B A E W A N G B A N K อ่ะแล้วก็ทักไลน์เข้ามาแล้วก็แจ้งเลขที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะว่าเปิดพอร์ตเข้ามาแล้วผมจะให้แอดมินเนี่ยเป็นคนตรวจสอบเนาะแล้วก็ดูเงื่อนไข ทำตามเงื่อนไขอะไรครบก็สามารถที่เข้ามาในไลน์กลุ่มได้ส่วน เงื่อนไขเนาะก็เดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็มีออเดอร์อย่างน้อยหนึ่งออเดอร์ก็โอเคแล้วเพื่อที่จะเข้ามาในในกลุ่ม สังคม การเทรดของเราเนาะเออ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านฮะขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะมาดูแผนทองคำสำหรับรอบกลางวันวันนี้เนาะวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีนะเดี๋ยวมาวางไอเดียสำหรับแผนทองคำกันหน่อยโอ้โหจากเมื่อคืน เมื่อวานก็คือเราเล่นย่อ buy คือแนวรับก็คือโซนล่างโซนนี้เนาะคือแนวแนวต้านก็คือเด้ง short จากเด้ง sell จากตรงนี้ลงมาหา target โซนล่างแล้วเราหาจังหวะย่อ buy จากโซนล่างขึ้นไปหา target โซนบนเนาะอ่าแล้วก็ราคาก็วิ่งมาตามไอเดียนั่นแหละแต่ว่าคือเทรนด์อ่ะมันยังคงเป็นเทรนขาขึ้นเนาะอ่าแล้วก็ของแผนรอบเมื่อคืนนี่มันจะมีจังหวะที่ว่าเด้ง short ก็คือเด้ง sell แถวๆโซนนี้เนาะกรอบในการเล่นมันก็อยู่แถวๆโซนนี้แหละแต่สุดท้ายตอนกลางคืนเนาะก็คือเมื่อวานเราก็เล่นกันแค่นี้เนาะเล่นแค่นี้แล้วก็เลิกไปอ่ามาดูเปิดมาตอนเช้าโหแม่งตกใจนะ ตกใจนะว่าเฮ้ยทองนี่ขึ้นไปอยู่ อะไรนะเมื่อคืนยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ยตรงสี่สองห้า สี่สองห้าห้า สี่สองหกศูนย์แถวๆโซนนี้เนาะตื่นเช้ามามาแถวๆโซนนี้เฉยเลยเนี่ยเนี่ยตรงที่สี่สามเจ็ดสามซึ่งมันจะมีจังหวะให้เราเล่นก็คือท่อนตรงนี้แหละนี่เนี่ยไอ้ท่อนตรงนี้แหละตอนที่เขาสิบห้านาทีเนี่ยหลุด low ตรงนี้ลงมาแล้วก็มีการทิ้งตัวลงแล้วก็มีการหลุด swing low ซ้ายท่อนนี้เป้าหมายในการลงของรอบเช้าก็ตามไอเดียเลยเมื่อเช้าก็ส่งไปให้แล้วนะว่าเนี่ยย่อมาแถวๆโซน สองหกจุดแปด ที่เป็นแนวรับของสิบห้านาทีที่ สี่สองแปดหนึ่ง โดยประมาณตรงนี้เราถ้ามันไม่หลุดนะแล้วก็มีมีแท่งเทียนเขียวเริ่มดึงกลับก็สามารถที่จะ buy ตามขึ้นไปได้เรามองแค่แนว gap ที่มันเปิดกระโดดตอนเช้าตรงนี้ก่อนที่ สี่สามสามสองแต่ไปไปมามาจากลงมาจากนี้นะลงเจ็ดเก้าลงมาลงมาที่เจ็ดเก้าคือ สี่สามเจ็ดเก้า ลงมา สี่สองแปดเจ็ดเก้า ลงมาร้อยเหรียญตอนนี้ดีดกลับขึ้นไปเกือบร้อยเหรียญคือไปกลับเนี่ยสองร้อยเหรียญแล้วนะ เล่นกันโหดมากโอ้โหแล้วแต่ว่าอย่างน้อยก็คือเราได้ย่อ buy จากตรงนี้ตรงนี้คิดว่าน่าจะมี new high ขึ้นไปแหละประเด็นประเด็นคืออะไรประเด็นคือมันมีสัญญาณของ hidden เมื่อเทียบกับ low ก่อนหน้าจากท่อนตรงนี้เนาะเนี่ยเนี่ยจากท่อนตรงนี้มันมีสัญญาณ hidden ก็เลยมองว่ามันจะขึ้นต่อไปหาเป้าหมายถัดไปเดี๋ยวมาดูกันต่อแล้วกันว่า target ในการขึ้นต่อจะไปได้ถึงเท่าไหร่เออจะไปได้ถึงเท่าไหร่ก็ต้องวัดจากชุด Fibo ชุดย่อยนี่แหละเพราะว่า time frame ใหญ่มันเล่นจบไปหมดแล้วและอย่าลืมว่าโอ้โห all time high ทุกวันนะโดยไม่รู้เลยว่ามันขึ้นมาด้วยสาเหตุอะไร เอออ่ะ ไปดูข่าวก่อนเออก็ต้องเล่นไปตาม Market Maker เนาะ อ่า วันนี้นะวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะวันศุกร์ที่สิบเจ็ดวันนี้มีข่าวช่วงเย็นจะมีตัวเลข ซี พี ไอ ของฝั่งยูโรโซนเนาะก็เงินเฟ้อมองว่าจะเพิ่มขึ้นนะส่วน ข้างล่างวันนี้ตอนแรกรู้สึกเมื่อวานเห็นมีข่าวตัว non farm นะ เอาออกอีกแล้ว เอาออกอีกแล้วเว้ยเอออะไรวะเออหลังเที่ยงคืนก็ไม่มีเพราะฉะนั้นวันนี้ข่าวสำคัญของฝั่งอเมริกานี่แทบจะไม่มีเลยนะ ก็ต้องไปดูอีกทีในสัปดาห์หน้าแหละเออไปดูอีกทีในสัปดาห์หน้าไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาหน้างานกันตอนนี้เลยไปดูในภาพใหญ่ก่อน อ ไปดูในภาพของ time frame week นะ week เนี่ย คือแม่เจ้าโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นแท่งเดียวนี่คือแบบอือหือ สามร้อยเหรียญอะเนี่ยจากโลที่สามเท่าไหร่วะสามเก้าเก้าแปดอะนี่จะสี่ร้อยเหรียญแล้วอะแท่งเดียนเดียวนะ week นี้ week เดียวขึ้นมาแบบสี่ร้อยเหรียญแล้วก็ถ้าดูจาก ราคาทองคำแท่งอ้างอิงจากทองคำแท่งบ้านเรา เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ วันนี้น่าจะขึ้นมาเป็นพันอะ เนี่ย พันบาทอ่ะเอ้ยสองพันหนึ่งร้อยโอ้โห มัน วันนี้หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยโอ้โหคิดว่าไม่น่าจะคนไม่น่ามือรายย่อยไม่น่าจะถือทองกันแล้วอ่ะตอนนี้ <laughs> เออโอ้โหนั่นโหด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 มากโหดมากโหดมาก อ่าวีก็ไปไกลแล้วนะไม่มีไม่มี target ในการวัดแล้วยังเหลือเหลือแค่เป้า day เท่านั้นเองที่ยังพอมีอ่ามีเป้าหมายอยู่ target ของเป้าของ time frame day เนี่ยก็คือเป็นเป้าถัดไปของเขาเนาะที่อ่าอย่างชุดต้นรอบก็คือชุดนี้ชุดต้นรอบก็คือชุดนี้ นี่เป้าหมายถัดไปคือสี่สี่สี่เจ็ดอ่าส่วนชุดหลังก็คือชุดนี้ นี่ชุดหลังคือชุดนี้ เป้าหมายอ๋อนี่เล่นจบไปแล้ว แสดงว่าชุดหลังตรงนี้จบไปแล้วเหลือแค่เหลือแค่เหลือแค่สวิงต้นรอบก็คือสวิงนี้แหละเออเดี๋ยวลองวัดของหัวชุด ชุด บูไดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันอ๋อมันจะไป cluster กันแถวแถวสี่สี่สี่เจ็ด สี่สี่หกสองพอดี ก็มองแถวแถวโซนนั้นเนาะสี่สี่สี่เจ็ดเป็นเป้าหมายถัดไปนี่ในส่วนของอ่าแท่งเทียนรูปแบบของแท่งเทียนวันนี้เนี่ยเห็นไหมตอนที่มันย่อลงมาร้อยเหรียญนะตอนที่มันย่อลงมาร้อยเหรียญเนี่ย มีเรามองว่ามันจะย่อแถวๆสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งเทียนนี้เนาะ นี่ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสี่สองหกแปดแต่มันมาไม่ถึงนะแต่ว่าโอเคแหละวันนี้วิ่งร้อยเหรียญแล้วเพราะฉะนั้นการวิ่งขึ้นไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญหรือลงมาอีกสักหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะตอนนี้นะ ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วเพราะฉะนั้น target ในการลงเนี่ยอาจจะมาลงได้ถึงตรงนี้เลยนะที่สี่สองหกแปดโดยประมาณแล้วก็เล่นกับ time frame ย่อยนะไม่ใช่เล่นกับ time frame ใหญ่เลยเพราะ time frame ย่อยก็หัวสวิงของเอาแค่หัวสวิงสิบห้านาทีนี่คือวิ่งในระดับ ร้อยเหรียญแบบ baby มาก อ่ะส่วน time frame สี่ชั่วโมงเมื่อวานเนี่ย ชุดขู่ของเขาคือตรงนี้เนาะ นี่ชุดขู่ของเขาคือท่อนนี้ ปัจจุบันเนี่ยวิ่งขึ้นไปถึง target ถัดไปแล้วที่อ่าสี่สามสี่ห้าแล้วก็มีการย่อแรงๆเมื่อกี้เนาะตอนนี้คือวิ่งกลับขึ้นไปแท่งเทียนนี้เริ่มแท่งเทียนตอนเก้าโมงเช้านะ เริ่มแท่งเทียนตอนเก้าโมงเช้า target สุดซอยจะอยู่ที่สี่สี่สองเก้าเพราะนั้นสี่สี่สองเก้าจะเป็นหมุดหมายถัดไปของสี่ชั่วโมงนะนะหมุดหมายถัดไปของสี่ชั่วโมงโอเค ทีเฟกลงมาแล้วนะผม short short ที่แปด แปดสองหกจุดห้าเมื่อวานห่อ short ตรงนี้มา ห่อ short ท้ายตลาดเลย แปดสามหนึ่งจุดห้า ตรงนี้วันนี้เปิดกระโดดลงมาตรงนี้ก็ปิดทำกำไรแล้วก็อ่า L มาจากโซนนี้ขึ้นมาแล้วก็มา short จากโซนนี้ลงมาก็ดูแล้วกันตอนนี้คือได้กำไรแล้ว อ่ะไปกันต่อไปกันต่ออ่ะ อ่าสี่ชั่วโมงก็มีมองว่า target ถัดไปนั่นผมขอวัดเป็นตัวเลข exactly ให้ดีกว่า ตัวเลข exactly ของสี่ชั่วโมง อ่า high คือ สี่ศูนย์ห้าเก้า จุดสองหนึ่ง สี่ศูนย์ห้าเก้าจุดสองหนึ่ง low คือ สามเก้าสี่ห้าจุดศูนย์สาม จุดศูนย์สามนี่ โอเค target ถัดไปของ เอช โฟร์ คือ สี่สี่สองแปด สี่สี่สองแปดจุดเจ็ดศูนย์ อ่าตีโซนไว้เลย สุดซอย เอช โฟร์ สุดซอย เอช โฟร์ อ่ะ นี่ได้แล้ว อ่ะ ต่อเนาะวันนี้วันนี้วันนี้มีการเปิดกระโดดข้ามขึ้นมาด้วยนะ วันนี้มีการเปิดกระโดดข้ามขึ้นมาด้วยอ่าส่วน time frame หนึ่งชั่วโมง โอ้โห แท่งเทียนนี้คือโคตร โคตรทุเรศเลย โคตรทุเรศจริงอ่าในส่วนของฝั่งหนึ่งชั่วโมงเนาะมันจะมีรอบของ อาร์ เอส ไอ จิ้ม oversold สุดท้ายก็คือตรงท่อนนี้ เห็นไหมทั้งหมดโอ้โห ขึ้นไปเดดูเดแม่งโคตรจะชันเลย โคตรจะชันเลยตอนนี้ เอ่อ target ในการขึ้นของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็มีตรงนี้ หัวขาขึ้นคือท่อนนี้เนี่ย target ในการขึ้นถัดไปก็นะโอ้โหอ๋ออ๋อเป็นเป็นเป็นที่เดียวกันกับ time frame อ่าสี่ชั่วโมงเนาะเออเดี๋ยวขอดูต้นรอบที่พอจะวัดได้หน่อยนะ ต้นรอบที่พอจะวัดได้หน่อยก็โอ้โหน่าจะเป็นอ๋อรอบ bull div ท่อนนี้ ท่อนนี้เห็นไหมเล่นจบไปแล้ว แล้วก็ oversold ตรงท่อนนี้อ่ะวัดเป้าไปเรื่อยๆนะ เนี่ย oversold ตรงท่อนนี้นี่แล้วก็ขึ้นไปจนอ่ะสุดซอยท่อนนี้เราก็วัดเป้าจากท่อนนี้ขึ้นมา swing high low ท่อนนี้เนาะปัจจุบันสุดซอยโอ้โหนู่นเลย สี่สี่ศูนย์หนึ่งเออสี่สี่ศูนย์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอดูดูต่อของ time frame ของรอบ อาร์ เอส ไอ ก่อนหน้านะนี่ อาร์ เอส ไอ ก่อนหน้าคือท่อนนี้นี่ อาร์ เอส ไอ ก่อนหน้าคือท่อนนี้ แล้วหลังหลังจากนี้ก็ oversold ท่อนนี้อ่านี่อ่ะเอาท่อนนี้ก่อนนี่รอบ อาร์ เอส ไอ ท่อนนี้ก่อนเอาวัดเป้าขึ้นมาก่อนปึ๊บอ๋อเห็นไหมก็เล่นจบท่อนนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเรามองว่ามันเล่นกับชุดชุดย่อยแล้วแหละเล่นกับชุดย่อยแล้วแหละเพราะว่าท่อนนี้เองก็นี่จากท่อนนี้ที่เป็น อาร์ เอส ไอ oversold สุดท้ายท่อนนี้เองก็ยังมีหมุดหมายไกลๆก็แถวแถวโซนข้างบนนู้นแหละอ่าสี่เท่าไหร่วะสี่สี่สองหนึ่งเป็นเป้าหมายถัดไปอ่า เอช วัน กำลังจะกลับตัวลงนะดูที่ time frame สามสิบ กับ สิบห้า นาที วัดวัดพอๆคือตอนนี้เนี่ย time frame สาม สิบห้า นาทีเนี่ยขึ้นมายิง overbought แล้วเออขึ้นมายิง overbought แล้วของ สามสิบ นาทีต้นรอบอยู่ตรงนี้ นี่ สามสิบกับสิบห้าแหละนี่แถวๆโซนนี้ อ่าขึ้นไปจน สุดซอยโอ้โห นี่มันเลยป้ายไปแล้วนะนี่มันเนี่ยมันมันเลยป้ายเลยป้ายไปแล้ว เออมันจะมีท่อนไหนอีกวะ โอ้โหแบบ สุดๆอะ ทองคำ ท่อนนี้ ท่อนนี้สี่สี่ศูนย์หนึ่ง คือแทบจะ แทบจะหาเป้าแบบไม่ได้เลยเนาะ เอ่อถ้าวัดจากรอบที่เอาดูจากรอบ hidden ดีกว่า เอออันไหนที่มันมี hidden เนี่ยเออเราวัดจากตรงนั้นเนาะนี่อ่ะ เนี่ยจะมีท่อนนี้ของสิบห้านาทีที่เมื่อคืนเนาะที่เมื่อเช้าเมื่อเช้าเมื่อตอนเที่ยงเมื่อวานนี่นี่ตรงเนี้ยเออลองดูสัญญาณ hidden จากท่อนนี้นะ อ่ะวัดขึ้นไป เพื่อจะหาเป้า target ในการขึ้นเนาะ อ่านี่ไง อ๋อเล่นกับท่อนนี้โอเค อ่ะโอเคเราได้เราได้ target มองว่าแถวโอ้โหแถวโซนบนตรงนี้เนาะ เมื่อเช้าเปิดตรงไหนวะอ๋อนี่อ๋อนี่ไงเมื่อเช้าเปิด gap เมื่อเช้าเปิด gap ดะเปิด gap ข้ามขึ้นมาตรงนี้เนาะเนี่ยปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปถึงสุดซอยชุดนี้แล้วก็มีการทิ้งตัวลงการทิ้งตัวลงก็ลงมาเกือบเกือบจะ oversold เลยนะ เพราะฉะนั้นโอ้โหลงมาแล้ว target วันนี้เรามองตรงนี้แล้วกันเนาะนี่แถวๆโซนบนใช้กรอบบนนี้แหละ สี่ สี่ สาม หก เจ็ด แนวต้าน สี่ สาม หก เจ็ดเป็นแนวต้านของวันนี้ สุดซอยของชุดนี้นะมันเป็นสุดซอยของชุดนี้เดี๋ยวผมตีโซนไว้ให้ด้วยเผื่อจะได้รู้ว่ามันมาจากตรงไหนเนาะ เนี่ย สี่ สอง สี่ สองจุดศูนย์สี่ อ่าโลนี้ สี่ สอง ศูนย์ สามจุดแปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สามจุดหกเก้า อ่ะนี่มาจากท่อนนี้ อ่ามาจากท่อนนี้นะ อ่า สี่ สอง สี่ สาม หก เจ็ด สี่ สาม หก เจ็ดจนถึง สี่ สาม เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สอง สี่ สาม เจ็ด สองนะ สี่ สาม เจ็ด สองเป็นแนว เป็นแนวรับนะเออเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นแนวต้าน อ่าเผื่อไว้สักสิบ สิบห้าเหรียญนะ เพราะถ้ามันเบรกขึ้นไปก็นู่นแหละขึ้นไปหา target โซนบนต่อ ที่สี่ สี่ สี่ สอง แปดตีว่า สี่ สี่ สอง แปด จนถึง อ่า สี่ สี่ สอง แปด จนถึงอะไรวะ สี่ สี่ สอง สี่ สี่ สอง ห้าอย่างนี้ดีกว่า สี่ สี่ สอง ห้า สี่ สี่ สอง ห้าจนถึง สี่ สี่ สาม ศูนย์นี่ อ่ะเป็นกรอบสุดซอยนะสุดซอยของ เอช โฟร์ อ่ะข้างบนข้างล่างก็ประมาณนี้โอ้แม่งเลยจะไหลจะไหลลงมาแล้วนี่แล้วก็ใช้ swing low ตรงนี้ เป็นจุดหมุนของราคาฝั่งลง สี่สามห้าสี่จุดหนึ่งสี่ อ่ะหลุดตรงนี้ลงมาโอ้ไม่เลย มันจะ มันจะลงต่อนะเนี่ย เอ่อมองลงต่อไปหาเมื่อกี้เนาะแถวๆครึ่งหนึ่งของแท่ง แดงยาว สอสี่สองหกห้าเมื่อกี้เนาะสี่สองหกห้า จนถึงสี่สองหกศูนย์ ใช่เลยหรอกอยากให้ลง ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อะไรมันแพงเกินไป ทองคำมันแพงเกินไปอ่ะตรงนี้ อ่าเป็นแนวรับผมให้เป็นแนวรับไกลนะ ตรงนี้เป็นแนวรับไกล อ่ะส่วนใกล้ๆก็คือโซนนี้ไว้ก่อน สี่สาม ศูนย์สี่ ตรงนี้เป็นแนวรับใกล้ สี่สามศูนย์สี่ ถึง สี่สาม สี่สองเก้าเก้า นี่แนวรับหนึ่งแนวรับสอง อ่าข้างล่างให้รู้ไว้เลยว่าถ้ามันหลุดคือถ้ามันหลุดโลตรงนี้มันจะลงมาถึงตรงนี้ นี่นี่มันจะหลุดมาถึงตรงนี้ อ่าผมตีโซนประมาณนี้แหละ อ่าตัวนี้เขาก็รู้แล้วแหละว่าที่มาที่ไปมันอยู่ตรงไหนเนาะนั้นหลุด swing low ตรงนี้อันนี้คือแนวเรามองเป็นแนว stop loss แล้วกันเนาะ หลุด swing low ที่ สี่สองเจ็ดเก้าจุดสี่หก หลุดตรงนี้ลงมามองลงไปหา target โซนล่างนะโอเคกรอบประมาณนี้เดี๋ยวผม label ตัวอักษรแป๊บนึง อ่ะโอเคสรุปกรอบโอ้โหวันนี้กรอบกว้างนะก็คือเนื่องจากว่าเขาเล่นกันกว้างเหลือเกินเนาะ อ่าวันนี้เราจะเล่นเด้ง sell ที่แนวต้านโซนนี้นะแล้วก็เราจะใช้ high ไม่ใช่ high ดิใช้เผื่อแนว stop loss ก็ประมาณสิบห้าเหรียญเนาะที่สี่สามแปดเจ็ดคือมันมีสัญญาณการกลับตัวลงแล้วคือเมื่อกี้ตรงตรงหลุดหกเจ็ดลงมาเนี่ยก็ sell ได้เลยเนี่ยตอนนี้คือลุ้นให้มันลงหลุดปิดสาสี่สามห้าสี่เราจะเล่นจน H เอ็ม สามสิบ oversold หรือ เอช วัน oversold นะแต่แถวโซนนี้ถ้าไม่หลุดถ้าไม่หลุดโซนล่างหรือ เอ็ม สิบห้า oversold ไม่หลุดโซนล่างโซนนี้หาจังหวะย่อ buy ขึ้นไปตามเทรนด์บนตรงนี้เนาะมองเป้าหมายถัดไปก็คือสุดซอยของ time frame สี่ชั่วโมงที่ สี่สี่สองห้า ตอนนี้เนี่ยชนเป้าสุดซอยของ สิบห้า นาทีโซนนี้อยู่ อันถ้าย่อ สิบห้า นาทียก low ได้มองขึ้นต่อและถ้า break หัว high ตรงนี้ได้มองขึ้นต่อไปหา target โซนบนที่ สี่สี่สองห้า สี่สี่สามศูนย์ เป็นกรอบเป้าสุดซอยของ เอช โฟร์ ในทางกลับกันถ้าลงมาแล้วหลุด swing low ซ้ายตรงนี้ยังมีแนวรับถัดมาแถวๆโซนล่างโซนนี้เนาะเป็นแนวรับถัดไปของ time frame หนึ่งชั่วโมงก็ให้ดู เอช วัน oversold แล้วกันถ้า oversold แถวๆโซนนี้ได้ยังไง เอช วัน ก็ยังยก low อยู่นะพร้อมไปต่ออยู่ดีอ่ะกรอบของวันนี้วันที่สิบเจ็ดอ่าวันนี้วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดรอบกลางวันนะ สิบเจ็ดรอบกลางวันกลยุทธ์รอบกลางวัน อ่าก็คือเด้ง sell ที่แนวต้านประเด็นคือเรา sell กันมาตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็เรา buy กันขึ้นไปตั้งแต่ตั้งแต่รอบเช้ารอบกลางวันเมื่อกี้ตอนเก้าโมงเมื่อกี้แล้วเนาะโอเคฮะกรอบวันนี้รอบกลางวันประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมอัปเดตเรื่อยๆนะเดี๋ยวช่วงบ่ายผมมีบิน ลงใต้เนาะก็ ถึงแล้วเดี๋ยวผมอัปเดตแผนให้เรื่อยๆแล้วกันโอเคฮะขอให้โชคดีครับพี่ๆท่านสวัสดีครับ